ของมันก็คือ อ่าวิธีการใช้งานนะใช้แบบไหนนะฮะใช้ขับทำงานอะไรนะ ดูแลความสะอาดเป็นหลักนะตรวจสอบ ดูแลรักษาเบื้องต้นดีพอไหมเช่นเข้าศูนย์บริการประจำหรือเปล่านะ พื้นที่ใช้รถอยู่ที่ไหนนะในเมืองไหมหรือว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่ตัวเมืองไหมหรือว่าในชนบทนะครับมันก็ มันก็พอจะเขาเรียกอะไร คาดการสภาพรถได้ ผมว่าคาดการได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอ่ะผมยกตัวอย่าง สมมุติถ้าคุณไปได้รถมาแล้วคุณรู้ว่าเอ้ยเจ้าของเก่าเขาเป็นเซลล์เว้ย เซลล์ขายอะไรสักอย่าง นะ ขับรถทุกวัน ขับรอบๆหนึ่งออกเป็นทีสัปดาห์อย่างเงี้ยมันก็ประเมินได้แล้วครับนะฮะ หรือรถคันนี้เคยเป็นแท็กซี่มาก่อน ใช่ไหมฮะหรือรถกระบะคันนี้ ใช้งานในไร่ในสวนนะอ่า มันก็มันก็มีวิธีประเมินหลักๆอยู่ประมาณเท่านี้แหละครับจริงๆหลายท่านก็ต้องรู้กันอยู่แล้วแต่อันนี้บางทีผู้สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หรือเด็ก รุ่นใหม่ที่อยู่ในวัยที่เพิ่งจะเริ่ม หัดขับรถนะฮะไอ้ตรงนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเองที่ทำให้ท่านเลือกซื้อรถนะมันไม่ใช่สักแต่เอามาซิ่งใช่ไหมอ่า บางคนเขาเอ็กซ์เพิร์ทหน่อยเขาก็ เลือกหารถบ้านแล้วก็มาตกแต่งเองตามความชอบตามจินตนาการของตัวเองนะ หรือบางคนก็ข้ามขั้นไปเลยไปเอารถที่แต่งมาแล้วก็มีนะแล้วก็มาแต่งเพิ่มต่ออีกหน่อยอันนั้นก็ฉลาดอีกแหวกเพราะจะได้ราคาที่จริงๆแล้วมันถูกกว่าราคาจริงนะครับ เอาเป็นว่า วันนี้เราคุยกันในประเด็นของ รถบ้านสภาพดีๆเนี่ยองค์ประกอบมันก็นะ แล้วเราจะดูอะไรมันเนี่ยเราก็ดูอ่ะ ดูดูที่เปิดฝากระโปรงดูเครื่องขอบฝา เครื่องยนต์มีรอยน้ำมันเยอะไหมใช่ไหมฮะอ่า นะเปิดสตาร์ทเค